แล้วก็
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้อง
หก เจ็ด
ไม่
แปด
มิวนะคะ
รอช่องมันโอมเลยเนาะ
สิบสิบใช่ไหม
นี่ไงมี
จะรีบ
ส
จดหมายน้อยมา
ถ่ายกันทำไมเนี่ย
ว
ด้วย
เออมีจดหมายมาด้วย
ใจร้อน
ไม่นับหมดหรอ
กองละสิบ
โอ้ยแต่ละช่องเนี่ยงึดจริงๆเลย
กองละสิบ
นี่แบบนี้ก็ได้นะ
จากคุณแม่สาค
แล้วมันสวยๆแบบนี้ก็ได้
รน้ำปลาร้าหนึ่งร้อยกระปุก
นะ ไป
เอา
อ่ะคุณหนูเสือ
เอาเลย
มานับถึงร้อยไหมทำไปกองสิบสิบสิบกระปุก
เออพี่แอนแอนนะ
ถึง
เอาพูดใหม่
จากคุณแม่สาคร
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ เอาพูดทีนี้
จากคุณแม่สาครสั่งนี่ไง
จากคุณแม่สาครสั่งให้ให้ให้ใคร
นี่นายเขียนบอกว่า จากคุณแม่สาคร
สั่งแม่สั่งน้ำพริกแม่นกน้อยนาแก
น้อย แก
อืม
ร้อยกระปุกมาที่นา ให้ปู่ผ่องย่าพา
ป้าแจก
สิบกระปุกให้ตาชาญสิบกระปุก
แต่ซานยายสมควร
น้องนั้นก็แจกจ้า
ต้องพูดชื่อคู่ด้วยนะ
อืม
จ้า
อืม
รถเดียวกันไหมมันคนละรถหรือเปล่า
ป้าบอกว่า
แต่แอนลองอ่านดิ
คนละรส
เหรอ
รถอะไรบ้าง
มีรถเบนซ์รถยนต์รถ
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกข่
เออ
มาเร็ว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 
า น้ำพริกแม่นกนาแก
อ่า อ่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
น้ำพริกปลาย่าง
เอา
หก
เออ
เจ็ด แปด
ปลาย่าง
เก้า สิบอ่ะกองหนึ่ง
ใบย่างต้องกินกับไข่ต้มเนาะ
กองหนึ่งแล้วนี่ อ่ะหนึ่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา
อย่าทำอย่างนี้มันจะ
มีไหม
แฟมิลี่นะคะ
สวย
เอาไว้นานเห็นไหม
อ่ะไปจะสืบไปเลย
โอ้ น้ำพริก
ตอนนี้เรากำลังทำคอมเมนต์ในการเช็ค น้ำพริก
สต็อกสต็อก
เช็คน้ำของนะคะเช็คสต็อก
เออ คือสวนี่เก่งทุกอย่างนะ
อ่ะไป เท่าไหร่ไปเอา
น้ำพริกแม่นกน้อย
คุณแม่สาคร
มามา
อ๋อคุณแม่สาครสนับอ่าอุดหนุน
จ้าคุณแม่สาครจ้า
นั่นแหละแต่ว่าเป็นน้ำพริกนะของ
มานับเลยกองละ
จ้าจ้า
แม่นก
สิบเนี่ย
คุณแม่สาคร
นาแกบอก
กองละสิบเนี่ยนับนั่นมา อย่ามาถอยมาอีกอืม อืม
เออสิบอยู่
คุณคุณแม่
อืม
หนึ่งร้อย
นี่
สาครนะคะ
กระปุก
นี่อีก
เอา
หนึ่งร้อยกระปุก
ยังไม่ถึง
อ่ามันจะ เออขาดสิ
นี่ไง นี่ไง
ก็ขาดสิงั้นน่ะ
เออ
ฮะขาดสักกระปุกวะเนี่ย
นับทีละกองเท่าไรกองละสิบ
อืม
เขาบอกร้อยหนึ่ง
เออก็แม่นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็แม่นละ
ขาดดิ
ขาดสักกระปุก
ขาด ขาดเท่าไหร่ไอ
สองกระปุก
ขาดสองกระปุก
้
ขาดสองกระปุก
ได้
อืม
กล่องร้อยร้อยมันร้อยร้อยบ่
เออ
สาม
ในใบให้เขียนไว้นะได
อันนี้เขาแถมมาให้เปล่า
ก็นับที่มันมีร้อยกองหรือเปล่าล่ะ
ใบค่ะเขียนแล้วใดใบค่ะ
ก็เห็นป้าบอกว่าร้อยกระปุก
เก้า
เออร้อยกระปุกอ่ะมันก็ขาด
งั้นก็ขาดไปสอง
ค่ะสองกระปุก
ในใบค่ะเขียนเพลอแน่
เขียนว่าอ่ะ ร้อยกระปุก
เท่าเด้พี่แอนนะเด้อ่านร้อยกระปุก
ร้อย
อืม
แค่นั้นบ่
กระปุก เออเนี่ยเดี๋ยวจากคุณแม่สาคร
จากคุณแม่สาครน้ำพริกหนึ่งร้อยกระปุกขาดไป
สองกระปุก
สองกระปุกนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้แกะเพิ่งแกะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่อยไม่ได้เข้าถุงเสื้อใด
แสดงว่าคนที่ส่งมา
เขานับไม่ถึงอ้าว
นับไม่ถึง นับผิด นะคะเดี๋ยวท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะก็ไปคอมเมนต์บอกแม่นกด้วยนะคะ
โอเคแปลว่าแม่ ยังไม่ครบ
เอาเสือไปบอกเอง
เพื่อคู่หู
ปิดแล้ว
ปุ๊ปิดแล้ว
เราจะไปต่อตรงไหนดี
ดูเงินก่อน
ค่ะ
อืม ดูสิจำปาจำปีเป็นว่า
อ้าวอ้าว
เมินเลย
จำปี
กินข้าวไม่ตรงเวลาเมินเลย
เอา
เมินเลย
มานี่
ตกลงกินไหมน่ะไม่กินแล้ว
กินข้าวไม่ตรงเวลา
มามาจำปามาลูกมามาจำปามานี่มานี่อันนี้จานหนูจานหนูลูก
เมื่อเช้านี่หาย่างตามต้อยๆ
จานหนูลูก
เวลาค่อย
เลย
จานหนู
หิวก็ไม่ให้
นั่งลง
มาเร็วมานั่งดีๆมานั่ง
อืม
ทีนี้มาให้มามามาให้ค่อย
ดีๆ อ่ามานั่งดีอ่านั่ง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 มองกล้องด้วยนั่งมองกล้องอ่ะ
จำ มันดูมันดูจำปีมันบอกว่าจำปีจะโกรธมันไหม
นั่ง เอออ่านั่งลงกินกินไม่
อืม
ไม่เอา
ต้องกลัวถ้าเราอยู่
จะให้แม่หมิวให้กิน
เร็ว อ่ากินไปเดี๋ยวเราคุ้มกันให้เจ้า ไม่มันชอบทะเลาะกันสองตัวนี้
เออ
อืม
มันดูตาจำปีนะถ้าถ้าจำปีทำตาดุ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดูบางให้
ถ้าจำปีทำตาดุมันก็จะเดินหนีเลยนะ
เออ
อันนี้ก็ใช้สายตาขู่เลย
อันนี้อะไรนะลูกลูกอะไรนะ
จำปี
ไม่ลูกใคร
ฮะ
เมียใคร
ลูกรักลูกชัง
เมียมีบุญ
เมียมีบุญอันนี้
ก็
อันนี้
เมียมีบุญเหมือนกัน
อันนี้เมียน้อยเมีย
โอ้เจ้าสู้แท้
เมียน้อยเมียหลวง
เมียหลวง
อันนั้นเมียใหญ่
เมีย
เจ้าสู้แท้
โน่นมันไปเลยเห็นไหม
อันนี้เมียน้อย
เออ
อ๋อมีหน้าเมียน้อยถึงเขม่งเมียเมียหลวง
เออ
โอ้ยนึกว่าแต่มีแต่ในละครซะนี่
เดี๋ยว
อืม
เขาจะบอกแต่เช้าลืม
เมียหลวงเป็นผู้เสียสละตลอด
อืมอย่าไปมองอย่าไปมองเมียน้อยนะ
โอนไปบัญชีนี้
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาอะมีลูกตั้งสี่ตัว
อ๋อ
อืมแต่นั่นน่ะ
ก็เลยคมคม
อันนั้นน่ะไม่มีลูก
ไม่น่าเหมือนในละครเปรียบเลย
เพราะว่าทำหมันก่อนไง
ลูกลูกชื่อลูกจะให้ค่อยนี้ลูก
โอ้ย เธอเอ้ยฉันอยู่เชียร์แผนกเมียหลวงนะ เออฉันไม่ชอบคนนิยมเมียเป็นเมียน้อยใครจะไม่ชอบ
แต่แต่เมียหลวงนิสัยดีนะ
เออเออฉันชอบฉันอยู่ทีมเมียหลวงแล้วกันอ่ะอ่ะกินกิน กินลูกกิน
นิสัยดี เสียสละ
กิน กินแม
แล้วก็
่อิ่มแล้วบอกจะไปไหนนี่ ฮะอิ่มแล้วอ่ะอิ่มอิ่ม
สามตุลาหมด
อ่ะนั่งกินดีๆไม่ดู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 
นั่งสวยๆลูกนั่งสวยๆนั่งสวยๆเนี่ยเห็นไหม
อ่ะนั่งสวยๆลูก เอฟซีเขามองอยู่ลูก
เหมือนจำปีอ่ะ
เอฟ ซี เขามองอยู่ลูกเดี๋ยว
ไม่กินแล้วอย่าบังคับ
กิน
จะลดน้ำหนักไม่กิน
จะลดน้ำหนักอะกลัวไม่สวยว่ะ
กิน กินดีๆ
จะลดน้ำหนักไปแล้ว
อ่ะมามาเทมาเทมาเทข้าวไม่กินแล้ว อืม นะเพราะว่ามันมันน่าจะอิ่มแล้วแหละ
ฉันจะไปแล้ว
ถ้ามันเทเลย
ฉันไม่หัวซาแล้ว โอเคนะคะ ก็ ไปทำภารกิจกันต่อค่ะ
โอ๊ย
ไปไหนล่ะโกยมันอย่างนี้ โกยมันหนี
ปิดไฟหลับก็ได้ปิดไฟไม่ต้องเผื่อแผ่ชาวบ้าน เกิดมาตั้งต้นเลย
อ๋อเปิดไฟหลับ
ก็บอกว่าตื่นที่หนึ่งที่สอง
<laughs> มันส่องไปหากันเนาะ นี่นะ <laughs> สนิทสนมกับการไฟฟ้าภาษา พี่น่ะน่ะน่ะไม่ไม่กวาดการมะพร้าวพี่น่ะกวาดดินออกไปนะ
โอ้มืดตึ๊บเลย
เราจะกวาดนี่ใบไม้
เมฆหนา
สวัสดีค่ะป้าต้อยสวัสดีจ้า โอ้ยไปเป็นยังไงบ้างเนาะป้าต้อย ฮ่องกงหนาวไหม ฮ่องกงหนาวหรือยัง สวัสดีนะคะ ปูยังขอพรให้ป้าต้อยอยู่นะ ปูจุดธูปเนี่ยอย่างปูกวาดลานเนี่ยปูกวาดเสร็จทำอะไรเสร็จเนี่ยปูก็ไปจุดธูปเนาะไหว้ปู่นะคะ ขอพรให้ป้าต้อยหาย อยู่นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะหนูก็ขอพรให้ทุกคนเหมือนกันเหมือนเช่นกันนะคะ อืม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะไม่มี ไม่มีทุกข์ใดๆไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ให้ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน เหมือนเดิมนะคะ แต่ เอฟ ซี เห็นคลิปหนูจุดธูปนั่นแหละ ก็คือหนูขอพรให้ เอฟ ซี ทุกคนด้วยแล้วก็ ป้าต้อยด้วยนะคะปุ๊กก็เอ่ยชื่อเนาะ เอ่ยชื่อ เอฟ ซี นะคะเอ่ยชื่อป้าต้อยด้วย นะคะขอพรให้หายเป็นปกตินะคะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จะได้ มาหาหนู <laughs> จะได้มาหาองค์ปู่นะคะ วันนี้ เราจะได้กินข้าวใหม่หรือเปล่า เราจะไปเอาข้าว ใช่บ้านหนูก็มาส่ง แต่เราไม่ให้เขามาส่งหรอก ใช่ฝุ่นเยอะมาก เรามองอย่างนี้เหมือนไม่เห็นมีอะไรนะแต่ว่ามันมี
เข้าปากเข้าตาจมูก
กวาดเบาๆ เมื่อวานหนูก็ล้างห้องน้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยกวาดลานเนาะ มองดูนะเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่นี่ก็คือดิน อ๋อนี่ไงเราก็กวาดยาวไปนี่ เออย่าไปไหน ดูเมื่อวานนี่น่ะเนาะ ไปไทยบ้าน หนูก็ขับรถเนาะ เด็กเขาก็คุยกัน ตอนแรกก็ไปเจอป้ายอยู่หนองแวง ป้ายมันก็พับ ป้ายลมนะมันพับ มองไม่ชัดตัวหนังสือ มาถึงตรงบิ๊กมอลน่ะ มันก็มีป้ายอีก อ้าศิลปินภูไทย อย่างนี้แหละ โอ้ย หนูก็ละตกใจ คิดถึงตอนไอแอดมินมันเห็นเด้งดึงอ่ะ แล้วมันก็เรียกว่าอ้าลูกเสือเด้งดึง โอ้ย <laughs> ค่อยละขำว่าโอ้ยาเอ้ยเขาก็ตกใจ แกอยากดูแกบอกเขาอยากดูเขาอยากดูมาก เสียเงินก็ยอมว่างั้น <laughs> แล้วก็คิดคิดสภาพไม่ออกว่า ถ้าลุงแกไอ้นี่แกจะแซวว่ายังไง <laughs> อดอยู่อดถ้าถ้าทำงานนี่ดึกนี่ง่วงนะแต่ถ้าไปดูหมอลำนี่ไม่ง่วง อืม นู่น เดี๋ยวเราจะไปตัดท่ออีกฝั่งนี้อีกหน่อยนึง ศาลาหอพระนี่ หน่อยนึงหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะทำงานตรงนี้กันอยู่